และ สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องจ้า มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องอยู่เฮือนแม่น้องดำเนาะ ไปเปิดอันเพลงเนาะบ้าน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เจดำส่วนมาอีกแล้วพี่น้อง มาหลัดของมาแต่กรุงเทพว่าซั่นพอน้องแท่นผากพอน้องแท่นมองแท่นผากของมานำบ่าวขอดเนาะ บ่าวขอดมาแต่ไทยพี่น้องมาแต่ทำงานกรุงเทพ
วิทย์บ่
ได้อยู่ได้อยู่
นั่นนะโอ้ยเอ้ยนี่ก็ได้มาเลยอยากตำมะกอกโลดนี่
ปล่อยไปแล้วเฮ้ย
แล้วมะกอกก็กินเลย
วอยดำ วอยดำ
บ่ล้มดอก ได้อยู่ได้อยู่
อ่าอันนี้ของมาแต่ไทยบ่เนี่ยนะ
แม่น
อ่า
เป็นน้ำท่วมเป็นน้ำตัวร้อนตัวร้อนจะดองวะ
อันน้ำแข็งละลายนะ
มึงมายังฮะ
ยังไง
พ่อมุม
ฮะ
มึงมายัง
กินละ
โอ้ย ตายหนาวตายนอนมึงเอ้ยมากอกผ้าให้กูหน้าทิมจักบาท
สบายดีเนาะอืม
โอ้ยกูหึนเด้
โอ้ยพอแล้วมะกอกจุ๊บเจ้าเราตำก่อนเลยเลย
สบายดีพี่น้อง ตำมึงก็ได้
ภาษีมาเบิ่งหน้าก้นกรุงเทพเพราะว่าไปแล้ว
เอาเอ็มร้อยไง
อืมลูกค้าแตกอื่นๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะไปฮอดก็ได้ก็ได้แท้บ่ผ่าก็บ่ขึ้นพี่อ้ายนะอู้ย
<laughs>
ลมผัดก็นี่
อ๋อเองเนาะ
มาจากอบผิวเนาะพี่อ้าย
ไปเปิดผาเขา
บาดผัวนอนน้ำคือไม่เปิด
ผัวนะไซเขาบ่ได้มีผัว ผัวตายจิบหายไปวอดเบิดสามเบิดสี่เลย
ว้ายพวกพี่ละ
โอ้ย สิมาว่าหาผัวเขาจังได ระวังมันพาตัวปีนเด้อเฮ้ย <laughs>
ออด ออดนั่นจะบักออดนะ
ไม่ใช่มึงนะฮัม
จะบักออดนะ
มาหอดจากโมงนะพี่ไอ้
ทางเจ็ดโมง
อืมผู้เอารถไถผู้ไปเอากันน่ะ
โอ้ย
<laughs>
กระสอบกระสอบมา
เป็นกระสอบกระสอบ
กระสอบ
โอ้ยเห็นว่ากันเนาะ
อะไรน่ะก็ได้
กระสอบสองร้อยหน่วย
โพูด มันตั้งหอบแต่กระสอบมาอะไรนี่
เอาแต่กระสอบ
มาให้แม่มันใส่เขา
ใส่เผาและจากคะแนนเนาะ
แม่มันไม่เข่าใส่
แม่มันมีเขาใส่
เออหมดเที่ยวเขามาแล้วนี่ให้นี้
มาเมื่อนี้ลูกค้าเพิ่นหลายพี่น้องมาเมื่อนี้
คิ้วชื่อ
มาเมื่อนี้ลูกค้าตัวลายเนาะเฮ้ย เต้งเต้งบ่เขาไปดอกลูกค้าตัวลาย อืมอันบ่เฮ้ยเฮือนรถไถตัวมันคือบ่มีเห็นเฮือนเลย ตั้งบ่มีบ่หรือจังได
จังเห็นเนี่ยนี่
แต่ได้มาบ่ เออคักเนาะ
มันจะขึ้นง่าย
มาแล้วมันเลาะเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่ขอนะ ตายเหน่ามันนี่ว่าสิมาขอกินจากสุดจากใดมันสิมาตอนใดสิถามมันนี่
เสืออภัยเนาะอันนี้เสือบ่อื่นบ่
เดี๋ยวบักอึ้ง มาขอด มันสิมาตอนใดบ่ขอดนะ
จังน้อยก็มา
เออสิถากินก่อนพี่น้องจากสุดสองสุด อุ้ยผู้ใดอะน่ะ ใครแต่บ่อวยกล่องไปเนาะ มึงปลาเปื่อยให้ยังน่ะบ่อึ้ง เมื่อกี้แม่มึงเอ้ย
ได้แต่กระสอบหั่นน่ะบ่ได้มีหยัง
อันนั้นนะ
อืมอื
ป้าปุ่นอะดำ
มเฮ้ยได้คอนได้หมัดหนึ่ง
มึงเบิ่ง เฮ้ย เฮ้ยผู้บ่าวเจดำมันนะเพิ่นต่อยกันอยู่เฮ้ย
ผู้สาวก็มากระทุลือทุลือเขาเลย
สลูสลูเข้าไปโลดผู้บ่าวเพิ่นอยู่ในเฮือน อันนี้เฮ้ยผู้บ่าวคนหนึ่งเฮ้ย
โอ
พี่น้อง้
ยกันเบิดประเทศมีตั้งแต่ผู้เดียวก็สิบ่เอาผัวต่อไปพี่น้องเอ้ย
ฮิว
เลือกเฮ้ยมาเลือกเลยเลือกเลือก
<coughs> น่ะสองคนเด้อเฮ้ยผู้นี้
อืมหัวอยู่มานี้โอ้ยเธอหูจักอันนี้นะว่าเอื้อยเชี่ยว
<coughs> อืม เฮาบ่เอาบ่อันเฮาบ่เอาเฮาอยากได้ผู้สาวสักน้อยเพิ่นว่า
อืมเอื้อยอันนี้นะ
เออ มาแต่ไสเฮ้ย
อันปานนัดกันเนาะผู้บ่าวกับผู้สาวนี่ก็ได้
มาแต่เฮือน อืมนี่พี่น้อง
ไอ้แคน
ผู้บ่าวเจ๊ดำสองคนพุ่น
ไอ้แคนมานี่
มาเจอกัน
ชื่อเสียมาคุณ
อื
อีเสี่ยวนะบ้างได้อีเสี่ยวนะ
มแต่อย่างกับอย่าง
ไอ้แคน
อืม
เอ เอา อ อันอัน
อีเสี่ยวนะอยู่เฮือนนะ
สิหาผู้สาวให้เคน สิเอาอยู่สิหาให้
คือว่าเป็นลูกเคยยายแปร บอกคือว่าเป็นลูกเคยยายแปร
เอาสิสิหาให้นะ สิฮอดเดือนหาเดือนหกมาเลย
อืม
เออ
อันไปหายายแปรน่ะกับลูกเคยยายแปรพี่น้องเอ้ย
ไปเอ็นกรรมยังโตน่ะ
เอามันกำบ่ถึงเลยกำต้นมันก็บ่มา
โอ้ย เฮ้ย เอาอยู่ขาด นาพอง
น้าพ้องอ่าความปากกว่าเขาครอบแม่นบ่เฮ้ย
อืม
เออ
ทาวัด
ทาวาดอืม
บ่อันอันอะไรอีตู้นผากมาบ่
ผู้ป้าพี่น้องเอ้ยมึงดู
เจ้ตู้
ผู้ผู้พี่น้องเขาเราได้ตั้งแต่กระสอบมาอีหลีนี่
คนทั้งหลายสิผาเงินผาคำผาแนวอยู่แนวกิน
กระสอบสีนี้ขอดบ่ขอดสีเดียวกันกับตัวอยู่นอกนี่
เอออันเดียวกัน
เอ อ
เอาแล้วถามผู้สาวพันจบกะสิไปแล้วมานี่ก่อนนะ
อืมเอาพี่น้องโง่มาอีกแล้วอืมโอ้ยกระบาบ
อืม สิป้ามาให้ดอกบัก้ทุนนั่น
พี่น้องเอ ย ลูกค้าลูกค้าแม่บักอัน
พังคันเทียนคันสิเอาเมียละสิเอาบักทุนให้สิซื้อ
ลูกค้าลูกค้าเพิ่นเต็มห้านพี่น้องเฮาบ่เข้ามื้อนี้เนาะ ลูกค้าเพิ่นมีตั้งแต่
เห็นแล้วบอก
มีแต่ข้อ
สิเอาเมียละเสียน
มีแต่ข้อทองแดงว่าซั่นซะขี้เมา
คันสิเอาเมียละเสียฮะเอาให้สิซื้อบักทุนน่ะเดียวนี่
อืม
ตกลงสิเอาอยู่ เดือนหาผ้าโฮกมาแล้วได้
ห่วยเด้อ อยากได้อยู่บ่เมียน่ะ
อยากได้อยู่
โอ้ยอยาก
เอา
อยากได้ <laughs> อยากได้แน่บ่อยากได้แน่
อันอันสองบ่าวมีแต่คนโสด
โอ้กูละเบื่อเด้ มาก่อกูอยากใส่จักบาทเด้โอ้ย
เอ้า
เนาะอืมอืม
หาเมียให้เด้อชับมากอก
อืม
เอา
โอ้ย
เอื้อสิฮะ
ล้านใส่
บ่บัดเอื้อสิฮะบ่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 เอามาให้หยังพอ
มันเมามันจะเหยียบหันลาน เออ
ไม่ใช่หาปัญหาอีหยังก่อนจะว่า
เออ
โสดกับโสดนอกอันนี้นะ
อีแต่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ะ น่ะผัดผัดบ่เอา
พังเต้นสิพันละย่าสิพัง งามก็อีเต้มาเผาหมอสองคืนสามคืนหมอก็ยังบ่สนใจ
โอ้ย สันสันเงี้ยดัง
เอ็ดเป็นแท็กซี่กับห้วยเลือดกันได้
อื ม กูละเบื่อน้องชายเด้
บ่มันมันเลือกเขาเขาเลือกมัน
เขาบ่ได้เลือกผู้ชายมาหานอนอันแฮมมือแฮมคืน
อาลีเด้อเฮ้ย
เออนกเคน
บ้านใด บ้านใด
สารวัน
ป้ามันบ่ได้มาแต่ไกลบ่ได้มาแต่ใกล้ๆตัวนี้น้องไผ่ข่อยนี่
จ้าละ
มึงดูพี่น้องเอ้ย
สามคืนน้องเคนคือจังหวะเนาะ
ชายโสดเด้อพี่น้องเด้อน้องชายข่อยนะคนนั้นน่ะ
อุ้ยบ่แม่นเป็นถีบบ่เนาะ เนาะ
น้องแท้ๆนะน้องลูกอัน
น้องเคน
อาเนาะ
บ่แม่นเป็นถีบน้องเคนเขาจากเมื่อบ่
แม่เพิ่นน่ะเป็น น้องสาวพ่อเฮาพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮะ
ไปนำกันไหน ทางหมอบอลหมัก
เออบ่มักแล้วบ่เอา อืมๆๆ
ผู้สาวอันอยู่เสียแหละอันอันแม่เพิ่นไปเบิ่งนะก็บ่เอาอีก
อื
โห
ม
เฉพาะโอ้ยบ่ได้เมียดอก้
อุ ยเฮ้ย
เอ้า
ไม่ต้องขึ้นเนื้อบานนี่ หู
พี่น้องพายุ เฮ้ยพายุฤดูร้อนเห็นในคลิปใน TikTok ในเพจนะป้าอีมึงเอ้ย
บอกคันลมมามันไปหลอมมาได้บัดนี้
อืม
คันลมหัวกุดไปทางใดมันไปหลอมนั่น
บ่
เฮาบ่เฮามาสังเกตเป็นปีก่อนนะ
มันมันไปตามหลอมลมหัวกูด
อืม
ลมหัวกูดไปหลอม
ลมมามัน
ปานนั้นแม่ไปเอามักทุนมาขายให้มันน่ะ
ซื้อหมกทุนไปยิงหยังเกาะ
อ้าวตกลงพันแล้วนี่นะเฮ้ยผู้สาวเฮ้ย
อืม
เห็น
เออ
ผู้สาวนี่เอาอยู่เฮ้ย เหมาะ อ้าว กันเนาะนี่ไปเอาบักทุน
ผู้ชายนั่นแหละเว้าอยู่ว่าถามหาเสี่ยวอยู่เนาะเคน
อืม
เอ้ยเฮาก็ได้ยินคือกัน
ว่าแนวใดก็
อันเฮาก็ได้ยินคือกันถามหาเสี่ยวนั่นกูถามหาเสี่ยวกูนั่น
อืม อืม ลูกค้าแม่บักดำพี่น้องเต็มร้านทึดๆลูกชายมาแต่กรุงเทพจักไปทางใดแหละว่าสิท่าคอนจักต้มสองต้มเนาะดำจั่งเมือเนาะ
อืม
บ่ได้ยอมมื้อนี้ อืม
เฮ้ยมันไปเฮิงอยู่เฮ้ย
กินเพื่อ ผู้สาวอะ
บ่ในใส่ของบ่แม่บักแทนผากมานะ
เฮ้ย มันไปเฮิงอยู่
มีหยังไปเอามาเบิ่งดู
เอามากวดเลยบ่
อืมเอามาโลดมาโลดสิเบิ่งแหน่
บ่ มันไปเฮิงอยู่
บ่
โอ้ยอยากกินน้ำต้มนี่นะ
มันมาเหมือนมันต้มแล้วบ่ ผู้บ่าวเจดำเห็นเจดำพามาเหลือตาเจ็ดๆถ้าเจดำบ่ด่าเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> มีผู้เดียวในโลกเจดำสิขออันเป็นอันเป็นหมายตายผู้เดียวพี่น้องเอ้ยว่าซ่านอืมมีผู้เดียวในโลกก็สิขออันขอตายผู้เดียวว่าซั่น
เนาะเคนบ่ต้องเอาเลยเนาะ
อืมอืม
อยู่คือเอื้อยนี่เนาะ
นี้นะเว้ย
แม
อืม่
น
อืม
ฟ้าแล้ว โชว์ยัง แล้วเบิ่งเงินมากอันว่าวแต่เพื่อนผู้สาวใส่กูให้ไอ้การพังอยู่กันนี้ละเฮ้ย
อืม มีหยังแหน่น่ะซู โพดโพจกมาเบิ่งด้วย
อันนี้ป้าพัวแล้วจ้ะ
อ่า
ผู้ทางในก็ได้
เออ มึงน่ะสี่หาพี่น้องมีแต่พวกข้อกระทิงแดงอะนะ เราบ่อยากเว้านำปานใด
อันชวนกันไปซะเด้อทีนี้แล้ว
มึงอย่าป้าพี่เปื่อยออกมาใส่ส่งไปเบิ่ง บักอันนี้
เออไปทางไหนก็ไปโลดชวนกันไปโลด
<coughs> โหหีสิบข้างแหน่บ่เฮ้ย
บอกแล้วคะแนนจะเอาเพื่อนไปนำถ้าเอาเพื่อนไปนำจะช่วย
โอ้ย
เครื่องเก่าเก็บมาให้น้อง
แน่น้อยนึง
โอ
ใส่บ่ได้
้ยมีแต่เสื้อผ้า
บ่มีหมองนอน
อืม
ก็เลยว่าได้อิหยังดีดับดี
คันคันป้าจะโตนะเออไปโลด
ปักเตี้ยก็ใส่บ่ได้ตัวนี้นะ
โอ้ย เก็บมาให้บักไก่พี่น้อง <laughs> เต็มถุง มีแต่เสื้อผ้าหนาแพร อืม
ไม่เลือกใส่นะก็
โอ้ย บักไก่มันมือสิ
น่าได้เสือตัวหนึ่งไหมน้อง
มันสิมือสิใหญ่บักไก่นะ
โอ้มันพอดีมันแบบ
หวาย
และอี
มันกระโตมันใหญ่ ทำบอลูอีอัน
โอ
อี้มีหน้าก็อีมิ่นผู้ใด
ย อืม
เนาะ
อืม
เสื้อผ้าก็หนูกัดไปแล้ว
อืม
มีแม่มันประโค
ขอบักขี้แม่มึงเอ้ยไผขายหยังอีกล่ะเฮ้ยนะ บ้านตัวก็มีผู้มาขายเนาะเฮ้ย
พ่อขู่มือ
มันในบ้านตัวคนหลายเนาะ ยามแลงแฮกเต็ก
เสือเพิ่นไม่ได้ตกได้เนาะ ต้น สีมันเนี่ยนี่
อืมพี่น้อง มารับเอาของมาแต่กรุงเทพ บ่สิเห็นหน้าบักขอดบ่เห็นซ้ำบักตายหนาวมันนี่ มาละไปโลด
มีแม่มันประโค มาไหวใครอยู่เนาะ
<coughs> บ่เฮ้ยต้องกินข้าวเช้ากันยังเฮ้ย
อ้าวหาว่ามาโศกมาโศกหาว่า
อืมค่ะ
กำลังที่โศก
โชคยังมีแต่เสื้อผ้าหาละปิดเวียน
นี่จะเสื้อผ้าเก่า
ป้าถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ยอืม
เขาเก็บไว้เขาเขาใส่บ่ได้แล้วเขาเก็บไว้
นึกว่า นึกว่าเขาได้แนวแปลกๆหูแปลกตาเนาะได้แบบว่าแต่ได้แต่เสื้อผ้า
บ่น่าใช้อัน น่าใช้ของฝากนะ บ่ผมมาจากกรุงเทพนะ นี่ได้เสือตัวนี้
อึ้ง
ของฝากก็มีแต่กระสอบ
อึ้งมันได้ยังมาขอนะ ฮะ โอ้โหแล้วเนาะ
ได้ยังก็
เฮ้ยมื้อนี้จะมาฮ้อนแห้งแท้มื้อนี้
ให้มามาให้น้อง
มาหยัง มาหยัง
นี่น้องมา
ไปเอาเบิ่งดูหามาน่ะ เอามาเบิดจากโตมีจากโตมันเอามาจากโต อิหยังเคยมาเขาคือให้อามานำ เขาคือให้อามาได้
ใส่กล่องปะเขาจะเห็น
มันฮ้องแต่ว่า
มันสิห้อง
อามาตะมองอันนะพู
อะไร อามามาได้เสยเฮ้ย เออ
หลักเอาหลักเอามันสิเห็น
ได้จากโต
มาสามตัว
อืม
มาสามตัวมาแหวอยู่พุ่น
แม่อยู่ใช่มาสามตัว
แหวอยู่
อันเด้นะ
อ่าหมอเขาอยู่นะ
กูยนั่งก็ไปจะช่องด้วยนี่นะนะซะตัวหนึ่งนะ เอามาอีกตัวหนึ่งนะ ตายขอดมึงคือบอกมาเผื่อกูแน่ อืมยังเลยเนาะกูหน้าตาพี่น้อ
ไอ้พอตัวหนึ่ง
ง
อันนี้ก็ปั้นหญ้าตัวหนึ่งเด้อ
ไปตาช่องด้วยนี่ไปตาช่องด้วยนี่
ปั้นหญ้าตัวหนึ่งเด้อ
เป็นตาช่องเหรอเป็นตาช่อง
ปันเนี่ยได้นี่นะให้เนี่ยนะ
ป้าพี่น้อง
เอามาเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยนี่ ไว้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 
เฮ้ยแบบมันใหญ่เลย
ไปตายก็ได้ได้เนาะนะอุ้ย
ขอดว่ามันใหญ่แล้วลูกค้าเพิ่นสิเข้าห้านบ่ได้ มันสิสวบขาเขา โอ้ยพี่น้อง
มันเพี้ยหลุดได้นี่นะ
หน้าตานะลูกละเอาเอาเอา
เบิ่งไว้มาไว้ไว้ด่วน ตัวนี้มันเป็นอะไร
เอาลูกเอาเอาแพงแพงแพงอุ้มเอา
อะลูกละโอ้ยเขาหลักมาเพิ่นออกมา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยบักเถามึงเอ้ย
โอ้
กกหางมันนะดำ
เลยเมื่อเลยสิ
อืมอืมตายลูกกู
ฮ่อ ฮ่อ ฮ่อฮ่อ
เอาไปอาบน้ำด้วยนะฮะเกิกมันนะ
นี่แม่มันนี่
ออกมา
มึงดูปบเลยบักตายหนาวมึงเอ้ยกูบ่กินกูบ่ยอมมึงเลยนะ
ขอดมานี่กูสิว่านะ
ออกมา
เขาเขาปิดแล้วมาหากูนี่
โอ้พี่น้องลิงสามตัว
ว่าลูกอยู่หันสิมา
ขึ้นต้นไม้
ถ้าเราลูกอยู่บ้านเนี่ย้ว่า
เอาแล วน้ำเย็นนะเฮ้ย
น้ำเย็นมาเฮ้ยเต็งไปได้
คือลูกอ่างขึ้นมาเฮือนเขาน่ะน้ำเย็นก็บ่มี
มาคอดคือว่าบักใหญ่ได้มันน้อยๆสำบักดำเลย
ตะกี้ได้เนาะน้อยๆหนึ่ง
มาคอด เออ
น้อยๆจะจอย
อาญา
คือบักยิ้มนี่แหละไว้ช้ำบักนิ่มนี่แหละนอนมุนอันด้ามเสียมหน่อยในตะกะนะแม่
กันขี้เล็กมาต้มก่อนพี่น้อง
แม่น้องโลกะ
สิซื้อสิซื้อไข่บดแดงกะแพงๆคันไปแหย่เองกะมันบ่ได้มันบ่ตึง มันบ่ตึงพี่น้องเอ้ย
พอเด้อเป็นไงคำว่าแดงให้แน่
<laughs> หาสิพันน้อยเดียวนะเฮ้ยอยู่ปากซอง แปดสิบบาทนะ ปีนี้แหล้วบ่ทันไปแหย่
มีแต่นอน
คันสิไปผู้เดียวผัดบ่ได้กินดอกแต่เก่าไปกับผัวไปแหย่ โผพี่น้องเอ้ยสายคอทองแดงพี่น้องหนังจุ่มอยู่บ่ยอมเมื่อนะ เป็นเท่าใดคนอยู่หน้าห้านแม่บักดำพี่น้องเอ้ย ลูกค้าเพิ่นหลายได้มื้อนี้ กูขี้เดือยขี้โมกมึงเด้นี่เลย
เสียดังเสียดัง